Thailand Music Countdown พิธีกรเนี่ยจะมีต้าอูหนูนิว มาเบล แล้วก็ miQuella เนาะหูเคลือบทอง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดี เอ็น เอ ก็วันนี้ <laughs> ไม่มีเดียไม่มีนิ้งมีแต่อัมนะคะ ก็ วันนี้ช่อง ดี เอ็น เอ ก็จะเหงาหงอยเศร้าซอยนิดนึง ก็เราเดี๋ยวปิดเทอม ก็ไม่ได้เจอกันนะคะ ทุกคนก็ต่างไปทำภารกิจของตนเอง รวมตัวกันค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ ไม่มีเวลามารวมตัวถ่ายเลยนะคะทำให้ช่วงปิดเทอม สองสาม เดือนนี้นะคะ เราอาจจะแบบไม่ได้รวมตัวกัน สาม คนเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ถ้าทุกคนเหงาเนี่ยก็อยู่กับอ้ำได้นะคะ ถ้าอ้ำแล้วคนเดียวจะดูกันไหมคะทุกคน แต่ว่าก็ไปดูช่อง ดีสมายมีของเราได้นะ เพราะว่าอันนั้นเราก็จะลงคอนเทนต์ส่วนตัวของเราด้วย แล้วก็จะลงช่องนี้ด้วย แต่แบบกลัวทุกคนเหงาไง ทุกคนแบบ subscribe มาแล้วเราหายไปเลย เอ้าหายไปเป็นเดือนอะไรเงี้ย ก็กลัวทุกคนจะเหงา ฉะนั้นแล้วก็จะหาอะไรมา react แก้ขัด คั่นเวลาไปก่อนนะคะ ระหว่างรอเราเปิดเทอมและรอคอนเทนต์ ต่างๆด้วย คอมเมนต์มานะคะว่าช่วงปิดเทอมนี้ถ้าสมมติว่ามีแค่อ้ำเนี่ย คนอยากดูอะไรกัน อยากเห็นคอนเทนต์อะไรแบบให้เรา react ไหม react ไลฟ์เก่าๆ หรือว่าอยากให้เรา react อะไร ลองคอมเมนต์มาดูแล้วเราจะพิจารณานะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เราจะมา react อะไรไปดูกัน ทุกคนเห็นข่าวไหมคะว่า M Countdown ของรายการเกาหลีที่แบบเป็นเพลงโชว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมรายการโชว์เวลา comeback อะไรอย่างเงี้ยเปิดเป็นไทยแล้วนะคะ เป็น Thailand Music Countdown ก็พิธีกรเนี่ยเราก็จะรู้จักเป็นอย่างดีก็คือลูกเราเอง คุณมาต้าอู่พิทยานะคะ ก็จะมีต้าอู่หนูนิว มาเบล แล้วก็ miQuella เนาะก็คือเรารู้จักสี่คนนี้หมดเลยเราชอบมาก ซึ่งเมื่อวานก็แบบมีโชว์นะคะของพี่อู๋กับ miQuella ซึ่งเป็นเพลงงานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่ง mass มากคือพอตอลงในใน X นะคะ แล้วก็ mass มากคลิปนี้ หูเคลือบทอง หูเคลือบทองจริงคุณนะ แล้วก็เขาได้ลงคลิปเต็ม ห้า นาทีมาแล้ว ก็ไปดูกันเลยค่ะ แล้วไปหูเคลือบทองด้วยกันนะคะ เอาจริงป่ะทุกคนคือแค่ดนตรีขึ้นมามีความแบบจีน มันมีความจีนอยู่จริงๆนะ แล้วแบบแค่ดนตรีขึ้นก็ขนลุกแล้วอะ ขอบคุณที่มีโชว์ให้ เอ็ม ซี คนเก่งของหนูนะคะ คนมีฝีมือต้องได้มี stage show เยอะๆค่ะ
ในคืนที่เราจะมองตาสบกันเหมือนฉันนั้นรู้สึก ส่วนลึกข้างในหัวใจของฉันมันเปลี่ยนไป ไม่เป็นดังฉันเคย เธอยืนอยู่ตรงนั้นไม่ไกลจากฉันเท่าไร
แหมยักคิ้วด้วย
แต่ใจกลับไกลเมื่อเราไม่เคย
แพรวพราวมาก
ไกลกัน
กลางงานเต้นรำในคืนจันทร์เต็มดวงผู้คนรายล้อมเรา
เรื่องความ vocal ของสองคนนี้คือแบบ
ตราบนั้นราตรีการยังคงนั้นเงียบเหงา
ไม่ต้องพูดอะ
ไม่เป็นดังฉันเคย
ฉันยืนตรงนี้ แม้มีผู้คนรายล้อมนับพัน ช่างมันเพราะฉันไม่คิดมองใครอื่นเลย ในคืนแสงจันทร์ส่อง ระยิบตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้าจ้องมอง เป็นพยานในยามราตรีบรรเลงขับขานเพลงรักเพื่อเรา ฉันขอมือเธอเต้นรำกับฉันคืนนี้โอ้
เสียงดีแบบ โอ้ my god คือ main vocal อะทุกคน แล้วเขามาเจอกัน
ไม่ใช่ชีวิตของฉันที่มีจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ฉันรอเพื่อพบเธอ
หูเคลือบทอง
ไม่ใช่เวลาที่เหลือของฉันจะมีเท่าไรก็ตาม แต่ฉันจะอยู่เพื่อรักเพื่อบอกว่ารักจะเพียงแต่เธอ
ไฮโน้ตสะใจมากอะชอบอะ กำไรคนฟังสุดๆ
ไม่คืนแสงจันทร์ ส่อง มีตาดวงดาราดังดวงตา นางฟ้า จ้องมองเป็นพยานในยามราตรีบรรเลงขับขานเพลงรักเพื่อ เรา ฉันขอมือเธอ
ฉันขอมือเธอ
เต้นรำกับฉันคืนนี้ No, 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 no,
เจ้าหญิงดิสนีย์
no,
เจ้าชายดิสนีย์มากนะคะ
no. เพราะฉันรักเธอ หมดใจของฉัน ที่มี
งานพากย์นะคะ งานแสดง งานร้องเพลงเข้าเลยค่ะ คุณภาพขนาดนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน กำไรผู้บริโภค Thailand Music Countdown ก็จบไปแล้วนะคะกับงานเต้นรำในคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งโหโคตรเพราะทุกคน คือใน part เดี่ยวอ่ะมันก็ทำได้ดีกินใจตั้งแต่เริ่มมาเลยอ่ะ ส่วน part คู่ประกบกันก็คือแบบลายประสานเลิศแบบฉ่ำ ซึ่งเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรตรงนี้มาก แต่คือเราเป็นผู้ฟังอ่ะ เราเป็นผู้เสพเฉยๆ แต่เรารู้สึกว่าโหดีว่ะ ทำดี แบบทำถึง แล้วก็จากที่รู้มานะคะ คือพี่อู๋เป็นคนเลือกนะคะ พี่อู๋เป็นคนเลือกเพลงนี้ แล้วก็ส่งมาถามมิเคล่าเนาะ มิเคล่าก็ตอบตกลงมา แล้วก็มีการซ้อมกัน เขาแบบคิดเอง ฝึกเอง แบบลายภาษาแบบคิดกันเองเลยอะโชว์เนี้ย แล้วแบบชอบอะเก่งสุดยอด ใครยังไม่มุงมุงด่วนนะคะ คนมีความสามารถแบบนี้ เป็นแฟนคลับก็ภูมิใจ เออ เราเราก็เป็นแค่แฟนคลับตัวเล็กคนหนึ่งอะ แต่เรารู้สึกว่าเออเราภูมิใจว่ะ เมนเรามันเก่งอะเลิศอะก็ฝากทางมิเคล่านะคะ มิกฟุส ก็คือร้องเพลงเพราะมาก อนาคตไกลแน่นอน อยากฟังต้าอู่ออฟโรดเวอร์ชันแบบเพลงเพลงนี้นะ เยื่อเล่งใต้อะ อันนั้นก็คือก็เขิน แต่ว่าเพลงนี้ก็ยิ่งเขิน แต่ก็แอบคิดว่าจะมีไหม เพราะว่าภาพที่ spoil ออกมาแปะ ภาพ spoil ออกมานะคะ เป็นภาพแบบมีความขอบความเต้นรำอะไรในซีรีส์ Century of Love นะคะ ก็ Century of Love นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ Century of Love เป็นซีรีส์เรื่องใหม่ของต้าอู่ปริยากับออฟโรดกันพลนะคะ ฝากด้วยค่ะ รอติดตามก็เร็วๆนี้นะคะ พี่แกมีฝีมือทั้งการแสดงร้องเพลงนะคะ และก็แอบหวังนะคะว่าเพลงประกอบละครคาดหวังนะ ฝาก M Countdown ด้วยนะคะ ขอบคุณที่มีเวทีดีๆ แบบนี้ให้ศิลปินได้โชว์ ให้แบบคนที่มีฝีมือ คนมีความสามารถได้แบบได้โชว์ต่อ เอ็ม ซี ต้าอู่นะคะ แล้วก็ออฟโรดด้วยเผื่อจะมีเพลงใหม่แบบได้ไปโชว์บน Thailand Music Countdown Thailand Music Countdown นะคะ จะมีในทุกๆวันอาทิตย์ เวลา ห้าโมงครึ่งนะคะ ทางช่อง สาม ก็ไปรอดูได้เลยค่ะ ใครกดไลค์ขอให้รวย ใครกด subscribe ขอให้มีแฟน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ติดตามช่อง ดี เอ็น เอ ด้วยนะคะ เดี๋ยว ดี เอ็น เอ จะกลับมาแน่นอนรอเลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย